วันนี้วันพิเศษ ค่ะ อันนี้ก็ฟรีนะคะ สำหรับคนพิเศษ <laughs> วันนี้พิเศษ อันนี้ประธานใหญ่ <laughs>
ถ่ายอหย่าง
เออ
แล้วจมปะ
บ่ แต่ว่า เออ อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ อ่ะกิน วันนี้
อร่อย อร่อย
วันนี้กินดี พรุ่งนี้กินแก้ว <laughs> กินเลยค่ะ โอ้ อร่อย สลัดอร่อยนะคะ เค็ม อันนี้น้ำจิ้มเหรอ อะไร กินผักเยอะๆค่ะ